สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัชพาทัวร์นะครับ วันนี้เดินชมตลาดกันครับ ได้ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาเดินชมตลาดนะครับ ตลาดสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีครับ บอกได้เลยว่าของกินเยอะมาก หน้าตาน่าทานมาก ตลาดสามชุกนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นตลาดชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ เป็นห้องแถวไม้นะครับ ติดอยู่กับริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเลยนะครับ และถ้าถ่ายติดหน้าใครไปนี่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ตลาดสามชุกนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดา คนก็จะไม่ค่อยคึกคักนะครับ คนก็จะน้อยหน่อยครับ ที่จอดรถก็จะสะดวกสบายครับ
ซื้อแล้วนะ
แต่ถ้าเป็นวันหยุดนะครับ บอกได้เลยว่า คนเยอะมากครับ โอ้ของกินของฝากของอร่อยทั้งนั้นเลยครับ เยอะจริงๆครับคน ที่จอดรถก็อาจจะหายากนิดนึงครับ หรืออาจจะต้องเดินไกลหน่อยนึงครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกสบายครับ แล้วแต่ทุกคนอยากจะมาวันไหนนะครับ มากันได้ทุกวันเลยนะครับ ก็คล้ายตลาดทั่วไปนะครับ แม่ค้าในตลาดสามชุกก็ จะเริ่มเปิดร้านในเวลา เจ็ดโมงถึงแปดโมงนะครับ แล้วก็จะไปปิดอีกทีก็ตอนประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นนะครับ เรียกได้ว่า เวลาห้าหกโมงเย็นนี้น่าจะ คนเริ่มบางแล้วนะครับ เริ่มหมดแล้ว แม่ค้าก็เริ่มทยอยปิดร้านนะครับ เก็บร้าน แล้วใครที่จะมาเที่ยวตลาดสามชุกนะครับ ก็ต้อง กะเวลาหรือวางแผนเรื่องเวลาไว้ให้ดีนะครับ โอ้โห นี่ลูกชิ้นอะไรครับเนี่ย โหใหญ่เป้งเลยครับ โหใหญ่มาก โอ้โห สุดยอดไปเลยครับลูกชิ้นอันนี้ โอ้ สงสัยจะน่าทานครับว่าทำไว้เยอะ น่าจะขายดีนะครับ น่าจะเป็น ของขึ้นชื่อของร้านนี้เลยนะครับ มี มีโลโก้ด้วยนะครับเนี่ย แหมต้องซื้อกลับบ้านไปบ้างนะครับเนี่ย โอ้โห ใหญ่จริงครับลูกชิ้น ยอดไปเลยครับ สดใหม่นะครับ แม่เห็นอะไรแล้วดูมันน่าทานไปหมดเลยครับ ดูถ้าจะ น่าจะอร่อยทุกอย่างเลยครับที่นี่ โอ้แต่คนนี่เยอะจริงๆอะดูแล้วแม่ อยากจะซื้อทั้งหมดเลยครับ แต่ว่าติดอยู่นิดเดียวครับ ติดอยู่แค่นิดเดียวจริงๆครับ โอ้โหดูดิครับ สดใหม่ทุกวันครับ โหน่าทานจริง นี่อะไรครับเนี่ย อันนี้คนเยอะจริงๆนะครับที่นี่ ตลาดสามชุกครับ สุพรรณบุรีครับ โอ้โหของนี่ทำแทบไม่ทันเลยครับนี่แทบจะไม่มีติดหน้าร้านเลยครับ
มีไข่วัดสามชุกที่เดียวนะครับที่อื่น
สุดยอดเลยฮะ
อยากให้ชิมนะครับ ทำใหม่ๆครับ
ถ้าใครผ่านมานี่ก็ แวะมาได้นะครับดูนะครับขายดีนะครับเนี่ยถ้าจะไม่มีติดหน้าร้านเลยนะครับ น่าทานทุกอย่างครับ ขนมตาลนี้ของชอบผมเลยนะเนี่ย แม่ย้อนไปเมื่อประมาณ เจ็ดแปดสิบ ปีที่แล้วนี่แม่เคยทำให้ผมทานอยู่นะครับขนมตาลนี้ฝีมือแม่นี่สุดยอดเลยครับ ซื้ออะไรกินยัง โตเกียว แม่เจอร้านของหวานนี่ บอกได้เลยครับ
เราไม่ทานเราก็แช่ตู้เย็นนะคะ
เป็นของชอบของผมเลยนะครับนี่ของหวานนี่ ขนมของหวานนี่ของไทยนี่โอ้โห เพราะชีวิตมันขาดหวานไม่ได้ครับ
ได้นะคะ สี่ถุง ได้ค่ะต้องตรวจแล้วก็อะไรคะ
เป็ดนี่ก็เป็นอาหารที่ผมชอบอีกอย่างเลยนะครับเป็ดผมชอบจริงครับเป็ดชอบมากกว่าไก่อีก เป็ดนี่มันแม่ สุดยอดครับเป็ดที่ชอบจริงๆ แต่ถ้าเรื่องปลานี่ครับเพราะบ้านผมเยอะครับไม่เป็นไรปลา บ้านผมนี่ต้นตำรับปลาเลยครับ
ไม่ได้กินแล้วทิ้งไปแล้ว
ถ้าใครอยากได้ปลานะครับ ปลาแดดเดียว ปลาสลิดแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวหรือปลาดุกแดดเดียวเกี่ยวกับปลานะครับ คอมเมนต์มาบอกผมได้ครับเพราะว่าบ้านผม ตระกูลปลานะครับอำเภอผมนี่ บางเลนนี่ มีแต่ปลาครับ มีทุกชนิดครับ ถ้าใครต้องการคอมเมนต์มาบอกได้เลยครับ ร้านนี้คนแน่นเลยครับ น่าจะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ ดูแล้ว คนแน่นจริงๆครับ รสชาติต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ต้องอร่อยมาก
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนสอง
โอ้โห ของกินเยอะจริงๆครับ ถ้าใครจะมาที่ตลาดสามชุกนี่นะครับ ผมบอกเลยแล้วว่า ต้องทำการล้างท้องกันมาเลยครับ เพราะดูแล้ว ถ้าไม่ล้างนี่ จะไม่พอใส่นะครับกระเพาะดูแล้ว พอดูทุกอย่างแล้วนี่มัน โอ้น่ากินไปหมดครับ น่ากินทุกอย่างครับ หน้าตาน่าทานหมดอะ คือต้องล้างมาให้พร้อมเลยครับ เพื่อจะตุนให้ได้มากที่สุดนะครับนี่ สุดยอดจริงๆมีเสียงดนตรีไทยด้วยครับ น่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ดูแล้ว นี่ครับ เสียงดนตรีไทยครับ ต้นกำเนิดเสียง มีน้องๆเล่นดนตรีไทยกันพอมากครับ โอ้โห เล่นเก่งเหมือนกัน เห็นแล้วนึกถึงสมัยก่อนเลยครับ ตอนนั้นประมาณย้อนไปเมื่อประมาณ เจ็ดแปดสิบ ปีที่แล้วครับ ผมก็เคยเล่นเหมือนกันครับดนตรีไทยตอนสมัยผมเรียนอยู่เมื่อเจ็ดแปดสิบปีที่แล้ว ซออู้ซอด้วงนี่ละนาดนี่ผมเล่นมาหมดแล้วนะครับ เคยออกงานวัดนะครับ ตอนนั้นอยู่โรงเรียนปอ ไปหลายที่ครับ จำได้เลยครู มีครูสอนอยู่ตอนอยู่โรงเรียนปอ โอ้ยนี่อะไรครับเนี่ย โกแก่ครับ คุณโกแก่นี่เกี่ยวกับอะไรครับ ร้านโกแก่มันทุกเม็ดครับ แต่ไม่รู้ว่าร้านขายอะไรนะครับ แต่มีตั้งโชว์หน้าร้านนี่ ดูก่อนขายอะไรครับ ขายอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> หรือตั้งโชว์เฉยๆครับเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับ กับตลาดสามชุกนะครับ สำหรับวันหยุดนะครับ ถ้าใครไม่รู้จะไปไหนดีก็ขอแนะนำนะครับ กับตลาดสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โอ้เป็นสถานที่คึกคืนมากครับ สำหรับวันหยุดนี้ ของกินของใช้เยอะมากครับ เป็นตลาดใหญ่นะครับ น่าเดินเที่ยวสำหรับวันหยุดนะครับ
โอ้ยแบบเมื่อวานเลยนี่หว่า ได้ค่ะได้นะคะ
สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
อุ้ยไม่ใช่ไปซ่อนมันใต้รอบมันใต้เนี่ยน่าสงสารน่ะ
ทีนี้มันนี่ โดน
โอ้โห หัวรอบมาพ่อมาใต้แต่ละที่แต่ละที่แต่แต่ละข้างเนี่ยโอ้โห